สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับก็ เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่ราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับมวยก็มีสองรอบเช่นเคยนะครับรอบแรกก็ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับมาตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางแอป ปายทีวีนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ ฟ้าสว่างไซมูลสนุกเกอร์นะครับเจอกับทัพไทยสอเปรมบุตรนะครับฟ้าสว่างมวยจากยโสธรนะครับ ซ้อมไซมูลสนุกเกอร์นะครับก็ประเภทมวยฟอร์มสดนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะเจ้าทัพไทยนะครับขณะที่ทัพไทยเนี่ยลูกชายของยุทธการนะครับแฝดพี่นะครับ ก็ซ้อมที่เพชรปตอนะครับก็มวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฟ้าสว่างนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับภูมิลพีจิตอาสาบางแก้วนะครับเจอกับอินซีเหล็กเพชรแสงทองนะครับภูมิลพีมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมจิตอาสาบางแก้วที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็ประเภทมวยเข่าดุดันนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่สามเจ้ายอดทองไทยนะครับขณะที่ คู่ชกนะครับอินซีเหล็กนะครับมวยจากยโสธรนะครับ ซ้อมแสงทองค้าแก๊สยโสธรนะครับซ้อมเพชรแสงทองนะครับขอไปซ้อมเพชรแสงทองที่ยโสธรนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าดีแม็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูมิลพีนะครับและก็คู่ที่สามนะครับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับหยกมงคล ศรีนคร ศรีนครแว่นนะครับเจ้าเพชรสีแดงนี่มวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าสิงห์บุรีมาขณะที่คู่ชกนะครับ หยกมงคลนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลนะครับประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าหยกมงคลนะครับและก็คู่เอกนะครับเพชรสองแลลาวัยมวยไทยครับเจอกับชลัน พยัคฆ์สามแผ่นดินนะครับหรือว่าดาบรันสารคามนะครับเจ้าเพชรสองแลนี่มวยจากสงขลานะครับซ้อม ลาวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับขณะที่ชลันนะครับมวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่มหาสารคามนะครับดาบรันสารคามนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าเพชรอลังการนะครับเพชรอลังการโค้งลงน้ำแข็งนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสองแลนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับเพชรสองแลและก็หยกมงคลนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเด่นเพชรดาบทิศบางลักนะครับเจอกับเจ้าเพชรสิริเกียรตินิวัฒน์นะครับเด่นเพชรมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมไก่สารภพบ็อกซิ่งยิมที่เมืองกาญนะครับ ประเภทมวยฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะเจ้าใจแอนนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรสิรินะครับมวยจากสกลนครนะครับซ้อมสอเพชรปิยะที่ จังหวัดสกลนครนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเพลิงพยัคฆ์มานะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นเพชรนะครับและก็คู่ที่สองนะครับชามะนาวมราชภัฏอุบลนะครับเจอกับเดียวตะสสิประภายิมนะครับชามะนาวมวยจากอุบลนะครับ ซ้อมสันติอุบลนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงนะครับเคยใช้บริการกันมานะครับเจ้าชามะนาวเคยแพ้มานะครับ ผลงานไฟล่าสุดชามะนาวเนี่ยชนะเจ้าบัวทองนะครับขณะที่เลียวตัดนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซ้อมศศิประภายิมนะครับอยู่กับทีมงานพี่กบนะครับแล้วก็น้องอาร์มนะครับก็ประเภทมวยสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งเจ้าเพชรใหม่นะครับก็ถือว่าสดเลยนะครับสองไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยสำหรับเจ้าเลียวตะนะครับคู่นี้ชอบไปที่เลียวตะนะครับเลียวตะศศิประภายิมนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับชายโทนวอรชาครับเจอกับเพชรสีทองสอศักกลินนะครับชายโทนมวยจากอุบลนะครับประเภทมวยซ้ายสูงยาวนะครับขณะที่เพชรสีทองนี่มวยจากชัยภูมินะครับก็มวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ซ้ายเจอกับขวานะครับคู่นี้ชอบไปที่ชายโทนนะครับแล้วก็คู่รองนะครับด่วนเก้าเก้าท็อปแฟมิลี่นะครับหรือว่าอเพชรขุนศึกนะครับเจอกับเพลิงเอราวัณนะครับด่วนเก้าเก้ามวยจากยโสธรนะครับมวยเตี้ยสั้นเตะหนักต่อยแรงครับขณะที่เพลงนะครับเพลงนะครับไม่ใช่เพลงขออภัยเจ้าเพลงนะครับมวยจากปัตตานีนะครับซ้อมเอราวัณที่ยะลานะครับประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีมีลูกจุกจิกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ด่วนเก้าเก้านะครับชอบลูกบูนะครับและก็คู่เอกนะครับเสาโทออัจฉริยะนะครับเจอกับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับเสาโทแฝดน้องของเสาเอกนะครับต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมครับเสาโทขณะที่มณีแดงนี่มวยจากพัทลุงนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เสาโทนะครับชอบลูกเก๋านะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบเสาโทนะครับด่วนเก้าเก้านะครับและก็ชายโทนนะครับเสาโทด่วนเก้าเก้าและก็ชายโทนนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ